อืม
ที่สุด
น้อย FC
นะฮะ FC ก็เดี๋ยวจะทำการติดนะฮะเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จนะ FC เนาะอ่ะฝากให้
อืม
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
กัปตัน ดัมซิ่งนะฮะ
ครับผม
อันนี้เมื่อกี้เรายังไม่ได้พูดในกล้องของเราเนาะ
อืมว่า
ว่า
นี่คือการปูกระเบื้องแบบยังยุคโบราณอยู่
อืมยุคโบราณ
อืม
ใช่ให้ถ้าใครดูคลิปนี้ในอีกสองพันปี
อืม
ข้างหน้า
ครับ
นะครับ ให้รู้ไว้ว่านี่คือมนุษย์
อืม
โลกเรามันจะอยู่ถึงหรือเปล่าสองพันปี
เรานะอยู่ไม่ถึง
แต่เราไม่ถึงอยู่แล้ว
อืม
เราอาจจะเกิดก่อนก็ได้
อืม
สองพันปีโลเฮ้ย ตอนนี้พศเท่าไหร่แล้วนะ
สองพันยี่สิบสอง
สองพันยี่สิบสอง
ครับผม
สองพันยี่สิบสอง
อืม
ในอนาคตสี่พันยี่สิบสอง
อ่า
ท่านอาจจะไม่ได้ผสมปูน
ใช่
ปูกระเบื้องแบบนี้แล้วอาจจะมีวิธีการก็คืออาจจะเป็นหุ่นยนต์
อ๋อ
หรืออาจจะเป็นอ่าไม่ไม่มีบ้านเรือนแล้ว อาจจะ
ครับ
เปลี่ยนไปแคปซูล อาจจะอยู่ในอวกาศอย่างนี้
อืม
อาจจะไปอยู่บนดาวอังคารนะแบบนี้
อืม
ใช่ ฝากถึงไอ้ไอ้ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละเรื่องกันแล้ว
คนละเรื่องกันเลย
เออ
เพราะว่าประชากรเราเพิ่มขึ้น
ใช่
อืม
ถ้าสองพันปีข้างหน้าเนี่ยประชากรเพิ่มขึ้นแน่นอน
โอ้สองพันปีข้างหน้าเนี่ยมนุษย์อาจจะหน้าตาอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว
อืม
โลกของเรานี่
เป็นยังไง
มนุษย์จะ
พื้นที่อาจจะ
ฮะ
ขี้เหม็น
ไม่พอ
อืม
สองพันปีมนุษย์จะขี้เหม็น
อืมอืม
ฮะ
มนุษย์มนุษย์จะขี้หอม
อืม
เหรอ
อ่า
มันไม่ขี้เหม็นเลยบอ
ไม่ขี้เหม็น
เฮ้ยแจ๋ว
นี่คือแผ่นสุดท้ายนะตี
แผ่นสุดท้ายนะ FC ท่านนะก็ใครดูคลิปนี้เนาะ
นะ
ก็ดูให้หน่อยฮะ
เอา
เป็นวิธีของมนุษย์โบราณ
เออ อันนี้คือวิธีการในอนาคตผมว่าอาจจะอาจโทรศัพท์อาจจะไม่ไม่มีแล้ว
อืม
ก็อาจจะแบบ อ่าเป็นคล้าย ๆ กับว่า ปล่อยปล่อยแสงออกมาจากลำตัวได้
พี่นาย นี่ โทรศัพท์รุ่นอนาคตเราไม่ต้องมาเรียกถือแล้ว
อืม
เราไม่ต้องถือ
เราเราแค่เรียกมาเลย
อืม
โทรศัพท์มานี่
มันก็จะบินมาเลย
มัน มันจะลอยมาเลย
อืมว
โอ้โหิอะไรกันเนี่ย
ใช่เฮ้ยผมดูแล้วไอรอนแมนมีแล้ว
อาจจะเป็นไปได้
ใช่
มันมีหมวกกันน็อกไอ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 รอนแมนใช่ไหมที่มันแบบ
ใช่ต่อไป
เออขึ้นได้
ต่อไปอาจจะเป็น
มันอาจจะเป็นจอดิจิตอลอยู่ในตาเนี่ยเหมือนหมวกกันน็อกอ่ะ
ต่อต่อไปเราอาจจะได้สวมเกราะเหมือนไอรอนแมนแล้วมีแอร์อยู่ในข้างใน
เออ
เปิดแอร์ตลอด
ใช่ อยากไปไหนเหาะไปเลยใช่ไหม
พี่นาย
ใช่
โอ
รถยนต์นี่เราไม่ต้องขับ
้
ต่อไป รถยนต์มานี่
เป็นเป็นเป็น auto
โอ
มันจะมาเลย
้
ใช่ ผมดูแล้วในอนาคตอ่ะเขาจะรถถนนเนี่ย มันจะเป็น มันจะเป็นคล้ายๆ แท่งแม่เหล็ก
อืม
อืมในอนาคต เวลารถมาเนี่ย
เอ้ยทำไมมันห่างวะ
มันจะวิ่งลอยฟ้าได้เนาะ
อืม
ใช่ มันจะมีน้ำหนัก มันจะอันนี้
อืม
อ๋อตัวรถนี่จะเป็นแม่เหล็กเหมือนกันใช่ไหม
อยู่ ช่างพง
นะ
เอาเอาอย่างนี้ยังพง อย่างละครึ่ง เอายาแนวเอา
อืม
นี่ไงห่าง
เออขยับขยับไปตรงนั้นอีกนิดนึง
ให้มันนางขอบไม่เป็นไรช่างพง
อืม
ตรงกลางให้มันสนิทไว้เพราะว่ามันเป็นมันสุดพอดี
อ่า
โอ้ มันมันไม่ตรงเนาะ
อ่
อ๋อ
อื
า
เข้าโครงการคนละครึ่ง
ม
เดี๋ยวแบบนั้นแหละยังบง
นี่อีก
อืม
อันนี้คือใครจะปิดงาน
ว่าไม่ได้
แน่นแล้วใช่ไหม
อืมเนี่ยนะ
แน่นแล้ว
อืม
เอาตัวนี้คนละครึ่งเนาะคนละครึ่งเนาะ
น่า ใช่
อ่าโอเค คนละครึ่งคนละครึ่ง
โอ้สวยแล้วนะครับอืม
นี่
การคนละครึ่งเนาะได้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 เดี๋ยว
ตรงยาแนวเอานะ FC
อืม
มันจะแผ่นสุดท้ายมันจะเก็บยากนิดนึง
ศาลาแล้ว
แผ่นสุดท้ายนี่ต้องปิดงานเนาะต้องสวยหรู้
อืม อืม
ฮะก็อย่างที่ผมบอกใน FC นี่คือการปูกระเบื้องในยุค 2522
อืม
ไม่ใช่
ฮะ
สองพันห้าร้อย
อะไร
สอง
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หกสิบห้าแล้ว
หกสิบห้า
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
โอ้อะไรเนี่ย
ไอ ไอสองพันยี่สิบสองคือคริสต์ศักราช
ยังไม่เกิดเลยตอนนั้นผม
เออ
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 มันเป็นปีฝรั่งสองพันยี่สิบสองนะ
เออ
อืม
แต่สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนี่เรายังไม่เกิดเลยนะ
หก
อืม
ของเราหกห้าเนาะนะก็เป็นการผสมปูนแบบโบราณอยู่ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วก็คงจะเอาเป็นทัศนศึกษา
ยิ่งอย่างได้
เออ
หรือเปล่า
เกิดรุ่นลูกหลาน
คลิปเราจะอยู่ถึงไหมพี่นาย
ผมผมถามนะยังพงศาลานี่มันจะอยู่ได้กี่ปี
สองพันปีครับ
สองพันปี
อืม
โอ้ไม้นี่แข็งอยู่นะ
ถ้าสองพันปีเนี่ย ตรงนี้จะกลายเป็นแบบโบราณสถานเลยนะเนี่ย
โอ้เขา
ถูกต้ อง
ฮะ
พิพิธภัณฑ์เลยนะ
อ่า
อืม
ใช่ไหมของที่มันมันมีเป็นพันพันปีเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใช้งาน
ถูก
เขาจะกลายเป็นอนุรักษ์
ใช่ พิพิธภัณฑ์
ใช่นะ
โอ้โห ตอนนี้คือ
ปูนเราก็พอดีเลยนะ
อืม
เนียบมาก
ผมผสมได้เป๊ะมากเลยครับ
อืม
พอดีเลย
เรื่องผสมปูนไว้ใจโกโกวา
โอ
อันดับ้สาม
เขามา
เบอร์หนึ่ง
ครับผม
ดับหนึ่งอยู่แล้ว
มาเป็นอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งกัปตันอันดับ
ใช่
เลย
สองในโพธิ
อืม
แผ่นสุดท้ายใน FC ท่านนะลุ้นระทึกนะฮะช่างพงนี่
เบอร์สุดท้าย
ลุยแบบจนจบนะพี่น้อง นะถือว่าเกินเป้าได้นะช่างพง
นะ เราน่าจะให้ปากกาอ่าเมจิกให้ช่างพงเขียนชื่อไว้เนาะ
ถูกต้อง
อืม เขียนไว้ตรงไหนดีช่างพงชื่อ
สลักไว้ไหมในลำบ้าน
สลักไว้
นั่นแหละตอนเสาร์นั่นแหละ
เราต้องเขียนชื่อเวลาเวลาเขาทำก่อสร้างนะ
เออ
เรา
กว่า
เขียนที่
ต้องสลักชื่อไว้
จะได้แต่ละแผ่น FC ดูนะตั้งพงจนปวดหลังปวดเอวนะ
นั่งทั้งวันครับโอเค
นั่งทั้งวัน
อ่า
เนี่ยเหมือนจะเป็นงานสบายนะนั่งทั้งวัน
โอ้ไม่สบายเลย
ผม ผมลองดูแล้ว เมื่อกี้ไปปาดปูนลอยแขน
เออ
โอ้ผมเห็นทั้งพงทั้งวันโอ้มันเป็นไปไหน
ง่าย
ไปนอนแล้วปานตาย
โอ้
ไปลองดูแล้ว
ย
ไปลองปาดตรงนั้น
ปวดแขน
ก็ปวดแล้วมันไม่ติดด้วย โอ้
อืม
ไม่มี
ท้ายสุดท้ายใครไป
อืม
บง
ก็ไม่พ้นช่าง
ช่าง
อืม
ช่างพงเอาปูนยัดมาโป๊ะ
อืม
โป๊ะเฮ้ยโอ้มีสูตรด้วยว่ะ
อืม อื
ผมจะจำไว้ถ้าเกิดงานปูนเมื่อหน้านี่ผมจะสาดปูนใส่เลย
ม ที่ไหนได้นะฮะ
เหรอ
นะ
ใช่ผมกระแทกกระแทกใส่เลย
เดี๋ยวเราจะเก็บงานนะ FC
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านนะ
แผ่นปฐมฤกษ์โอ้ไม่ใช่แผ่นสุดท้ายครับ
นี่แผ่นสุดท้ายนะครั
เบื้องแผ่นสุดท้าย
โอ้โ
บ
แผ่น
ติดแล้ว
เตรียม
สุดท้ายใน
ห
เฮครับผม
FC ท่านน่ะเอาพากันเฮลั่น
เตรียมเฮ
FC
อย่าเพิ่งอันคิ้วอะทองยังไม่ใส่เลย
อืม
อืมเดี๋ยวให้ช่างพงใส่คิ้วเนาะ
อืม
ใส่คิ้วก่อนค่อยเฮ
ช่างพงบ่แม่นสุดท้ายเปาะเด้
อื้อหืออย่าข้อแรงนะ
เอออย่าค่อยแรงเลยมันบ่จบง่ายเลย
สุดตอนนี้ช่างติดตั้งแผ่น โอ
เลยเล้ยเลยเพราะ
ยเข้าไปแล้วนะ FC
เลยเพราะเลย
เหลือคิ้วสีทองของเขา เขาก็กำลังจะใส่คิ้วแล้ว FC มาลุ้นกัน
ปิดงานเป็นสุดท้ายครับผม
เป็นงานแล้วครับผม
สวัสดีครับ
ต้องเลื่อนมา
โอ้โหสวยงาม FC ฮะล่าสุด
นี่ครับผม
เหลือใส่ปูน
ครับผมพี่น้องก็
นี่นะ FC ท่านนะ
ร้อยนะฮะแผ่นสุดท้ายนะ
เฮล่าหมายช่างงานแล้วนะ
ฉัน
อืม
ใช่
เรียบร้อยสามวัน FC
สามวัน
โอ้ย
สามวัน
สามวันนะ
คนละสะ วัน
สามรอบนี่สามวัน
ใช่
นี่ก็วัน
อืม
สิบ
อืม
เดือนพอดี
อืม
โอเคได้ครับ
ครับผมประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ FC นะ
เรายังไม่จบ
ปิดงานนะครับ
อ่ะเตรียมเพครับ
จบแล้วนะฮะ
นั่นโอ้เสร็จแล้ว FC
โอ้
อ้าวยัง
อ้าว ยังยังยังไม่ใส่
ว่าจะปิดว่าจะว่าจะกด stop แล้วเมื่อกี้เรียบ้ร้อย
โอ
อื
แล้วเมื่อกี้นี่มันเกือบเฮลั่นแล้วนะ
ม
ครับ
เมื่อกี้นี่
อ่าต่ออีกนิดนึงครับครับทดเวลาบาดเจ็บนะฮะ
อ่าอ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึง
FC
ใจเย็น
เตรียมเฮครับ
อ่า
นะ
ใจเย็น
ผมมา
อ่าเฮนะ FC ท่านนะ
ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ
อืม
อ่ะเตรียมตัวกรี๊ดนะ FC เขาดูคลิปอยู่
อืม
อืมกรีดกรีดเลยเหรอ
อืมกรี๊ดลั่น
อืม
เดี๋ยวต่อไปก็เป็นขั้นตอนของ
สนามทุ่ง
Google Live เนาะในการล้างอุปกรณ์
อืม
ด้วยกันเนาะ
ใช่
เฮ้
เอ
โอ้ ดีใจด้วยนะ
โอ
เสร็จแล้ว
โอ้
้
เรฟซีท่านนะ
เสร็จแล้วครับ
เ
ก็ฝากคลิปไว้ตรง
FC นะเฮ
อนี่
นี้นะ
เฮลั่นทุ่งโอ้
ดีใจมากเลยนะผมเสร็จแล้ว
นะฮะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะฮะอ่ะเสร็จงานแล้วครับนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอดิสรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่บาวสอนสตอรี่ สวัสดีครับ。